รถติด แล้วเย็นนี้เขาจะกินอะไรกันที่บ้านอ่ะจูเขาได้พูดปะเมื่อไหร่เขาได้พูดว่าเขาจะอยากกินอะไรครับ
หมูกระทะบ่
น่าจะกินหมูย่างเนื้อย่างนี่แหละย่างให้นี่แหละ
ทางหมูจุ่มมากินกัน
ประมาณนั้น
ทำ
ไป ถึงแล้วมาซอกินหมึกซอสพี่น้องเลย
เอากี่ตัวดี เอาที่บ้านกี่ตัว
ว่าสิมากินหมึกซอสพี่น้องเอ้ยเบิดหมึกซ้ำ หมดแล้วหมึกสด
เฮ้ยพอเหรอ บ้านเรามีกี่คน
ลดให้ได้ลดได้พี่ 7 คนบ้านเราอ่ะ
พี่เอากี่ตัว
ไงที่หยอกเลย 7 คนเลยนะพี่เคยไปกินกับเพื่อนตัวหนึ่งไอ้คนหนึ่งกินอีกนะมันไม่ได้กินแบบ3 คนตัวหนึ่งนะเว้ยจู
ที่พันกี่ตัว
อย่างน้อยแม่กินแล้วการลุงกินแน่นอนแต่ยายไม่กินมีเองมีพี่ไอบิว6
ทานอร่อย
คนละ
พี่ฟิวกินไหม
ซาซิมิหมึกสด
นี่อยู่แล้วล่ะครับ
เหลือตัวเดียวพี่น้องให้มันบุกขายหมึกสด มาสวยโพด ถึงแล้วบางแสนว่าสิมากินหมึกสดพี่น้องหมึกสด หมดก่อน
ไอ้นี่วะ
อย่าพึ่งนะ แค่ปลาหมึกตัวเดียวก็300กว่าแล้วนะตัวเดียวอ่ะ
เออ ตัวหนึ่งอ่ะตัวละ
คู่ ละห้าตัวละ
500
ใช่
คู่ละ800
ใช่
เราจะซื้อ5 ตัว อย่างน้อยมันต้องต่ำมันอ่ะมัน งงว่ะเฮ้ยปวดหัววันนี้มากเลยวันนี้กูเจออะไรอยู่วะเนี่ย
เอาสัก 1 นาที
1,000โอ้กล่องโฟมก็เอามาให้น้ำแข็งก็ฟรี
เออ เล่ให้อีก
อาหารจริง
ขาดคนเลย1,000
โหน่าสงสารนะจริงแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะโกงไหมเนาะ
แต่เราก็อร่อยนะ
เราก็ยังงงอยู่เอ้า
เราไม่ได้โกงเราก็ถามเขาย้ำ2 ครั้ง 3 ครั้ง
เขาอาจจะลดให้เราไง
เอาใจดีอาจจะเป็นวันเกิดเขาก็ได้วันนี้
มอง มองในแง่ดีเขาอาจจะลดให้เรา
วันเกิดเขาวันนี้
ไม่เขาอาจจะเลี้ยงวันเกิดป้ากุ้งไง
อ๋อ มีใครได้ห้อยพระหรืออะไรมาหรือเปล่าทำไมเราดวงดีจัง
ปิดแล้วเปิดนะถึง1 นาทีก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่
พี่แรกครั้ง
เฮ้ยตัวนี้มาว่ะดูดิ
ยังไม่ถึง 1 นาที
แต่ถ้ามันยาวแล้วมัน
พี่ข้ามพี่แรกมาก
งงมากแม่
ไม่รู้ว่าใครบางคนเขาจะแบบจะเชื่อเราหรือเปล่าวะ
ด่าเราแน่เลยเฮีย
เออ รู้สึกผิดนะแต่ว่ามันก็แบบ แต่มันก็รู้สึกดีใจได้แบบ
กินของฟรี
เออใช่แต่มันก็
แต่ไม่ดูดิ
ซาซิมิหมึกสดพี่น้องเนาะ
ผ่านอร่อยเยอะแยะ
เป็นไงยายอร่อยปะกลัว
บ่เคยเจอเทื่อลองมึงเลย
เอา ต้องทำอร่อยไหมนะบุ๊
บางแสนจากบางแสนสดๆจากบางแสน
เดินระวังนะ มันจะกินยัง บอกมาเลยมือนี่หันน้องข้ามันจะไปพลาด
กรุบกรอบ
เอาหอยแครงเอาอย่างว่าให้ลูกต้องซื้อไปให้ เรา เราเอาแต่แค่นี้แหละ เดี๋ยวพ่อ
โอ้ ของแท้ขนาดซาซิมินี่ คือตาปลาหมึกพี่น้อง ตาสดๆจาก
ส่วนตัวกำชอบกินสายมากกว่าไอ้ที่แบบอ้วนมัน
ทะเล ตาปลาหมึกหมึกสดหมึกไอ้
ย่อยากอะแล้วก็ จะดูดปากดูหล่อเลย
ซาซิมิ
ทำเยอะแต่นี้ออกนะเห็นไหม รู้ว่าจะใส่ขยะ
ตา